โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์จุดเก็บน้ำผึ้งและการทำยังไงให้น้ำผึ้งรีมาให้เราเก็บได้เรื่อยๆ ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ จุดแรกจะอยู่ที่ map Scarlet Forest ให้วาร์ปไปที่ Camp Area 8 จุดแรกให้วิ่งไปด้านขวาของแคมป์จะเจอกับรังน้ำผึ้งอันบอรัมให้เริ่มเก็บได้เลยครับ หลังจากเก็บเสร็จแล้วให้ย้อนกลับมาทางแคมป์เรา จากนี้ให้ตรงชิดซ้ายไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอกับอีกหนึ่งจุดครับ โอเคสำหรับ map Scarlet Forest ก็น่าจะมีประมาณนี้ ต่อไปให้วาร์ปไปที่ map ทะเลทราย แคมป์แรกคือแคมป์13 Oasis ครับ พอวาร์ปมาถึงแล้วให้วิ่งเก็บได้เลย เพราะจุดเก็บน้ำผึ้งอยู่ข้างแคมป์เลย โอเค พอเก็บเสร็จแล้วให้วาร์ปไปที่แคมป์ Area 8 จะเจอกับอีกหนึ่งจุดเก็บน้ำผึ้งซึ่งก็อยู่ข้างแคมป์เลย ก็ทำการเก็บให้เรียบร้อย พอเก็บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยน้ำผึ้งจะติด cooldown ใช่ไหมครับ พอน้ำผึ้งติด cooldown เราก็แน่นอนเราไม่สามารถเก็บได้ สิ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือให้คุณคุยกับเอลมาแล้วเริ่ม quest อะไรก็ได้สักหนึ่ง quest พอเข้าไปใน quest ให้กดยกเลิก quest ทันที พอคุณยกเลิก quest เสร็จแล้วให้วาร์ปกลับไปเก็บน้ำผึ้งณจุดที่ผมแนะนำไป น้ำผึ้งจะรีมาให้เราเก็บ แล้วเราสามารถทำแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะพอใจได้เลยครับ